เปิดกองให้เข้าไปเก็บบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำครั้งแรกในละครโรแมนติกดราม่าใต้เงาจันทร์ของค่ายทีวีซีน ระหว่างหนุ่มเกรทวรินทร์กับสาวมากกี้ราศีที่งานนี้เคมีเข้ากันดีสุดๆ แววมาว่าเตรียมตัวจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่อีกด้วย โดยฉากถ่ายทำวันนี้เป็นฉากที่หนุ่มเฟิร์สแอบหนีมาเที่ยวผับ โดยไม่รู้ว่าสาวเซ็กซี่ที่เต้นอยู่ข้างๆเขาและเพื่อนนั้น คือสาวมากกี้พี่สาวของตนเอง สุดท้ายสาวมากกี้นั้นเมามากจนหนุ่มเกรทต้องมารับกลับบ้านด้วยความเป็นห่วง ฉากนี้ใช้เวลาการถ่ายทำไม่นาน โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเขินมากเลยทีเดียว สาวมากกี้เต้นออกมาได้พลิ้วสุดๆ ดูคล่องแคล่ว แต่เจ้าตัวบอกว่าที่เห็นเต้นเก่งแบบนี้เพราะเตรียมตัวซ้อมมาแล้วล่วงหน้า ทางผู้กำกับนั้นขอให้ฉากนี้เน้นเซ็กซี่ที่สุด
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ ไปลอกคนข้างๆมาค่ะ แต่
โอ้โฮ
อันนั้นคือต้องหา reference แต่ถ้าเต้นร่วมไม่ต้องหา reference เลย มันมาจากใจล้วนๆมันมาจาก
มาจาก inner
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 เป็นคนเซ็กซี่นะเอาจริง
โอ้ตายแล้วพี่
ใช่ <chuckles>
ตายโต๊ะมา
เออ จริงแต่ว่า inner เขาเป็นคนฮาไง
สนุกอะเวลาแบบว่าได้เต้นกับน้องๆอะไรเงี้ย
ใช่อะ
อ่า
เหมือนมาปลดปล่อย
อันเต้นสวยกับอันเต้นรั่วเต้นรั่วถนัดกว่าเยอะอะ
เออ
เต้นพอบอกเต้นสวยแล้วแบบอู้ตายอู้ตาย
อ๋อ
เครียดเครียด
นึก
การถ่ายทำในวันนี้พี่ปิ่นณัฐนันท์ผู้จัดละครก็มาควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด เรื่องนี้ถือเป็นการกำกับละครเรื่องแรกของหนุ่มฟิลกิติศักดิ์ที่ถนัดแนวโรแมนติกอยู่แล้วอีกด้วย ติดตามชมละครของเกรทกี้กันได้ทางช่อง 3 เร็วๆนี้ค่ะ ปวิรสาประดิษฐ์สอนรายงาน